สบายดีพปล่องไปมัดสูสุซข้วนะอาละเอาละพอกับดีที่เตรียยฟ้ามอยอีกแล้วอาละยังไงยังน่ากีเกาดเลย เดีที่เข้ามาก็ลืมกดไล์ like, ก็แซ่ก็จะตัดเปเพจาเ,เจมมกันเน็เด้อ like เหมือนเคยอะ่ะก่อนจะไปฟังครบเงินกับขอขับใจผู้สนับสนุนใจดีอะ now, s <S นั่นก็คือห่านหอยนางลมสุลลานะอ่ะยูวันสะพังมึกเมกนะอืองสทานีนครขนหลงเวงจ่านะ you, คุณด้นสนใจสามารติดต่อได้อะอยูซีเแยกไฟแดงดงโดกอะ ละคามาตรฐานตัวละ16กันกีบอะคันสนใจสามารถติดตอ่อได้ข้อมูลตามนัจอนะหูแพ้หูสนะใจอบหูให้อภัยขันหัวเขาวิ่งใจจะถอยออกมาเด้อขอบอกขอบอกขันอยู่กับเขาแล้วมันเงา เก็บกระเป๋ามาหาคอยเด้อเรเรืเรบกับคอยบุมีดอกลำบากมีแต่ว่ายากแล้วว่าตายอะขอบอกเลยขอบอกเลยเป็นคนสดคือเฮ้านี่ถือว่ามีบุญบ่ญจำเป็นต้องไปรุ่นนะว่ามือด้จะออกก็ฮักอะ นาดพญาตย,ยังมีสายพันใหม่แต่ว่าคนในใจเป็นใดก็เป็นเจ้าเด้เอเด้อวีมูบีแฟน <c oughs> ในกระเป๋ามีแต่นังสือแต่ว่าในมือถือนี่มีแต่หุบเจ้าเด้วเอวัอ เอฟซีฟากมาบอกมาขันเจ้าอยากได้หักคิดดีเจ้าก็ต้องเลิกบ้าหีก่อนละเฮ้ยแม่นแ่าวหันนี้เจ้าก็คือกาแฟดาวกินต้นแรกก็ให้ใจสั้นแต่พอกินเดินๆไปก็ให้ตาสว่างอะ ความหักก็คือสาไข่มุกทั้งเจ็บท uh um ั้งจุกเมื่อตอดินไข่มุกติดคอโอเคโอเคพักโฆษณนน่าสนใจเล็กน้อยะ โอ้แปลกคือชิบอ์คมคมวัดได้ฮะคันไม่ได้กิ่นเคแมนะเอ้อีเม่เม่เคแเคมนนะเคมานะเคมนเพิ่มกำลังน่อยใหญ่ยาวสำคัญกินได้ท้างหน้านะพอมันแซบอิลี่วอยทำแนมทำแนม ก่ได้ยังไม่เคยเขยแมน่นะี่น่ะลองเด้อเดี๋ยวจะติดใจฮนะตรงนี้มีใครไอาจามเซ็งเป็นโ <c oughs> ควิดขันจีบเจ้าวัดติดเด้อเซ็งเป็นมัวได้วปะ ระวังเด้อระวังเด้อยิ้มใ่ค่อยดุดูระวังค่อยเอาใส่คู่ไปเืินเด้อเนื้ออ่าอ่อหน้าตาเจ้างามปานดกจำเปียนะแต่นีสใส่เจ้าคือสูเพลน,นี้ลาคาเสร็จห้าโว้ยบางคนเด้อบางคนเด้อ fc ฝากเงาบอกอีกแล้ววะว่าขอโทษเดวะส้นนงค่อยบุดยัยเขาค่อยใส่เสื้อหนบุดยใส่ซิลิโคนมาส้นเฮ้ยแม่นไหนวะนี่ค่อยก็คือกับพัจจังสำคัญตอนยามกลางคืนเท่านั้นนะไม่ยังวะ เนื้อทรงเนีย้ย <some> อาการเบื้องต้นคอยยังบ่มีใครอาการทั่วไปก <sm alls> ูยังบ่มีแฟนโอเคโอเคสายชิปนี้ขอ,อบจาะไปก่อนนะ <S <s <ug> <S มาก็อย่าลืมก,ก็ไล่ก็แชร์ก็ติดตามเพื่อนมาเจอกันแนเด้อเดี๋ยวเดียวเบื่อกันเถิด กัน like เบื่อกันแซ่กันในตัวแต่ก็ขอขอาใจผู้สนับสนุนใจดีทนะั้งสองฮานะ people, นั่นก็คือห้านหอยนางลมสุนราดนะเค่ิงดื่มเพิ่มกำลังเคแมนะหากมีผู้ใดที่อยากสน,นใจ <are> สมารถติดต่อได้ข้อมูลต่าหน้าจอดเถอะหลับคลิปนี้ ดีใจเจียมฟางมอคุณเจ้ไวก่อนนะพบกันในอีพีหนน้าะ